สวัสดีค่ะ ณ วันนี้นะคะมาเจอกับ Madame จอย ที่ช่องของ Madame จอย ไลฟ์สไตล์นะคะ ในวันนี้นะคะ Madame จอยมี Pick a Card ชื่อตอนว่าเรามีโอกาสที่จะเจอเขาอีกไหมภายใน 3 เดือนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ณ วันนี้นะคะมาเจอกับ Madame จอย ที่ช่องของ Madame จอย ไลฟ์สไตล์นะคะ ในวันนี้นะคะ Madame จอยมี Pick a Card ชื่อตอนว่าเรามีโอกาสที่จะเจอเขาอีกไหมภายใน 3 เดือนนี้นะคะ ไม่ว่าณตอนนี้นะคะเราจะจากกันไปนานสักเท่าไหร่ หรือเราไม่ได้ติดต่อกัน เรามีปัญหากัน หรือบุคคลคนนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนที่ห่างหายจากเราไป แล้วเรามีความรู้สึกว่าเรายังอยากจะเจอเขาอยู่ ทำให้ Madame จอย มีการตั้ง Pick a Card นี้ขึ้นมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ Madame จอยขอบอกก่อนว่า การดูดวงของ Madame จอยในครั้งนี้ หรือการพยากรณ์ของ Madame จอยในครั้งนี้ เป็นรูปแบบ guideline ซึ่งยังไม่ได้เจาะจงถึงบุคคลใดและบุคคลหนึ่ง อาจจะมีการคาดเคลื่อนบ้าง หรืออาจจะมีการตรงแบบ 100% เนื่องจากที่ว่าเราไม่ได้ประสานแล้วก็สื่อจิตถึงกันแบบ 100% หรือการคุยกันแบบถึงตรงจุดว่าการห่างหายของเขาไปมันคืออะไร นั้นในการพยากรณ์ในครั้งนี้อยากจะให้ทุกท่านเข้ามาดูเป็นแบบแนวทางและไกด์ไลน์ ซึ่งในกองที่ท่านเลือก อาจจะเป็นคำตอบของท่านใน 100% ที่ท่านกำลังติดค้างอยู่ว่าอาจจะทำยังไงให้เราเจอเขา หรืออาจจะเป็นทำนองว่าจะทำยังไงให้เราได้พบกันอีกครั้งหนึ่งหรือกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเราควรจะทำยังไงเราควรจะเดินหน้าแล้วก้าวต่อไปหรือเราควรจะหยุดแล้วควรจะถอยกับเรื่องราวต่างๆที่ทำไมทำให้เราจางหายไปหรือทำให้เราจากลากันเกิดขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เอาเป็นแนวทางเนาะนั้นดูอย่าเพิ่งจริงจังและซีเรียสในครั้งนี้และนอกจากนี้นะคะ Madame จอยขอฝากกับทุกท่านนะคะที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับ Madame จอยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปของ Madame จอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของไลฟ์สไตล์หรือจะเป็นเรื่องราวของการพยากรณ์ดูดวงแบบนี้นะคะรวมถึงทุกท่านนะคะที่ดูจบแล้วแล้วจะมีความชื่นชอบของคลิปวิดีโอนี้ อยากให้ทุกคนนะคะทำการกดถูกใจเพื่อให้กำลังใจกับ Madame จอยและรวมถึงกับทุกท่านนะคะที่อาจจะมีเพื่อนหรือคนรู้จักที่กำลังเจอกับอุปสรรคและปัญหาคำถามนี้อยู่ อยากจะให้ทุกคนแชร์นะคะ เพราะ1แชร์ของท่านเป็นการทำบุญกุศลในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน เพราะให้เขาช่วยหาคำตอบหาเส้นทางทางออกของเขาด้วยเช่นกันค่ะ ว่าแล้วนะคะก่อนที่เราจะเข้าทำการพยากรณ์ อยากจะให้ทุกท่านนะคะทำการอธิษฐานนึกถึงเขา นึกถึงใบหน้าคนคนนั้น นึกถึงความรู้สึกดีๆ ทำยังไงว่าเรามีโอกาสที่จะได้เจอเขาไหม เราอยากให้เขากลับมาเจอเราไหมนะคะ แล้วนะคะ ระหว่างที่เพื่อนๆทำการอธิษฐานนะคะ มาดามจอยก็จะทำการสับไพ่นะคะ ว่าแล้วเราเริ่มกันเลยค่ะ ในตอนนี้นะคะ มาดามจอยก็ได้ไพ่มาทั้งหมด3กองนะคะ กองแรกนะคะเป็นหมายเลข6กองที่2เป็นหมายเลข1และกองที่3เป็นหมายเลขที่24นะคะ ทำการนะคะอธิษฐานนะคะ และทำการเลือกไพ่ การเลือกไพ่นะคะ มาดามจอยอยากจะบอกว่าให้ใช้จิตสัมผัสแรกในการเลือก อย่าลังเลและอย่าโลเลในสิ่งที่เรามองเห็น มีความรู้สึกไพ่กองไหน มีบางความรู้สึกกับหมายเลขใด ให้ใช้หมายเลขนั้น หมายเลขเบี้ยนั้น แล้วก็ เลือกหมายเลขนั้น แล้วก็รอฟังคำทำนายกันค่ะ ณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายหมายเลข 6 กันก่อนเลยนะคะ คำทำนายนะคะของเบี้ยหมายเลข 6 นี่นะคะ บอกว่าเกี่ยวกับว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาไหม มันเป็นอะไรที่ช่วงเรื่องราวของความพลิกผัน เป็นอะไรที่เพิ่งก้าวข้ามผ่านกับอุปสรรคและเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามา โอกาสที่เขาจะกลับมานะคะ บอกได้เลยว่าถ้าคนคนนั้นเป็นคนรัก มันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีเลยสักทีเดียว อยากจะให้รอคอยไปก่อนนะคะ กับโอกาสที่จะมีเข้ามา เพราะว่าการที่เขาจากไปมันเหมือนกับ การจบลงหรือการจากลาโดยที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะแต่ถ้าคนคนนั้นหมายถึงเพื่อนหรือหมายถึง คนที่เรามีความรู้สึกดีๆด้วยกันน่ะมันก็ยังไม่ใช่นะเขาบอกให้รอโอกาสอะค่ะรอจังหวะรอช่วงเวลาดีๆแล้วก็ ค่อยเข้าไป พูดคุยหรือค่อยเข้ามาแบบจะมีโอกาสที่จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะมันยังไม่ใช่เลยในตอนนี้ภายใน3เดือนเอาง่ายๆเลยดีกว่ามันยังไม่ใช่ภายใน3เดือนนี้อยากจะให้รอคอยก่อนเนาะ รอคอยจังหวะรอคอยโอกาสมันเป็นหมายเลข6เขาบอกว่าเป็นการรอคอยอะค่ะ เรามาดูไพ่กันว่าไพ่จะสื่อกับท่านว่าอะไรบ้าง ไพ่นะคะสื่อถึงเรื่องราวของในอดีตเนาะ Madame จอยมองของในอดีตก่อนว่าเรามีโอกาสที่จะได้เจอกันไหมเนี่ยขอมองดูเรื่องราวก่อนว่าทำไมเรื่องราวในอดีตทำไมเราถึงมาถามคำถามนี้ทำไมถึงเรามีความที่อยากจะกลับมาเจอเขาอีกในอดีตเขาไม่ใช่ว่าเขาแย่เลยทีเดียวแต่การที่จากไปในอดีตเนี่ยมันมีความเจ็บมีความปวดเหมือนกับว่ามันมีอะไรที่อยู่แล้วทนอยู่แล้วอึดอัดอยู่แล้วมันไม่ใช่แต่ในความอึดอัดในนั้นในที่นั้นเหมือนกับเวลาเราจากกันไปมากๆอ่ะมันก็ยังมีความส่วนที่ดีอยู่บ้างมีส่วนที่เวลาเรามีปัญหาเราต้องการปัญหาหรือเราต้องการที่ แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเติมความรู้สึกดีๆที่เราขาดหายไป หรืออาจจะเป็นเพราะว่า เขาอยู่ใกล้ชิดเราจนมานานคบกันมานานอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรามีความคิดถึงมีเหมือนกับขาดช่องว่างอะไรไปสักอย่างนึงอ่ะ นั้นในอดีตบอกว่า ท่านอยู่กับเขาแล้วอ่ะเหมือนกับเราอยู่กับเขาแล้วมันเป็นอะไรที่กึ่งๆกลางๆเขาไม่ได้แย่เลยทีเดียวและเขาไม่ได้ร้ายเลยทีเดียวแต่การจากไปมันมีอยู่2เหตุผลที่จากกันไป อดทนจน ไม่ไหวแล้ว พอแล้วกับนิสัยแย่ๆ นิสัยเดิมๆ ในสิ่งที่เขาทำ แล้วก็เกิดจากการหักหลังการไม่จริงใจซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ ทำไมถึงจากไป แต่ก็จากไปเพราะด้วยความรัก ความเจ็บ ความช้ำ ความด้วยน้ำใจ อยากจะพอแล้วเหนื่อยแล้ว นะคะในปัจจุบันนะ เรารอโอกาสที่จะกลับมาค่ะ รอโอกาสที่จะกลับมาเพื่อที่จะ มีอะไรดีๆ เกิดขึ้นมา มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมา คิดว่าเขากลับมาแล้ว เขายังมีความรู้สึกดีๆกับเราอยู่ ก็อย่างว่าบอกแล้วว่าในอดีตที่จากกันไป คือจากกันไปเพราะความรัก จากกันไปถึงจะแบบเหนื่อยเจ็บช้ำ แต่ก็ยังมีความรักกันอยู่เนาะ ทำให้เราคิดถึงเขา โหยหาเขา และอยากให้เขากลับมากับใน วาระเดิมๆ สิ่งแบบเดิมๆเนาะ ในอนาคตที่ว่าจะมีการกลับมาไหม โอกาสที่จะมีการกลับมานะคะ แต่ในการกลับมาในครั้งนี้เนาะ บอกได้เลยว่ามันก็ยังเหมือนเดิม เจ็บเหมือนเดิม พูดง่ายๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราคิดว่าปัจจุบันในความคิดของปัจจุบันเราคิดว่ามันจะต้องมีเปลี่ยนแปลง มันจะต้องดีขึ้น มันจะต้อง ขอแก้ไขแก้ตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเรากลับมาแล้ว มาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ มาพูดคุยกันใหม่ มาให้โอกาสกันใหม่ เราคิดว่ามันจะดีขึ้น มันเป็นแค่ช่วงแรกนะคะ แต่หลังจากนั้นทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมเนาะ เพราะไพ่บทสรุปออกมาแล้วว่า เขาจะกลับมาหาเราอย่างแน่นอน ภายใน3เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้มีการรับข่าวสาร มีการติดต่อกันเกิดขึ้น มีการอาจจะมาของง้อคืนดี มีการขอปรับตัว แต่หลังจากนั้นผ่านไปด้วยสักระยะหนึ่งทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ นั้นเราต้องถามใจตัวเราเองแล้วว่า สิ่งที่เราต้องการให้เขากลับมาเนี่ย และถ้าเขากลับมาแล้ว ในอนาคตย้อนกลับไปสู่ในอดีตเหมือนเดิม เราจะรับได้ไหม ถ้าเราคิดว่าเรารับไม่ได้ แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะขาดเขาได้ด้วยเช่นกัน หรือเรายังมีความโหยหา ยังมีความคิดถึง หรือยังไม่สามารถที่จะเปิดใจรับใครใหม่ได้ เราลองมองดูว่าเราควรจะคบเขาในฐานะใดดีกว่า เพื่อให้ความเจ็บตัวของเราน้อยที่สุด เพราะว่าในการกลับมาครั้งเนี้ย เขาก็ยังมีความแบบ เขาเป็นคนที่ เหมือนกับ คนพูดจาดีอ่ะ คนดูดี คนมีเสน่ห์อะว่าง่ายๆเลยก็ว่าได้เนาะ แต่คำว่าเสน่ห์ของเขาอะมันทำร้ายจิตใจเราไง นั้นเราต้องถามตัวเราเองแล้วว่าคำตอบที่ Madame จะกำลังให้อยู่เนี่ย ภายใน3เดือนคุณมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับ ได้ติดต่อได้รับข่าวสารเกิดขึ้นกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอน แต่ถามว่าไอ้ข่าวสารที่คุณได้รับมา การติดต่อเกิดขึ้นที่คุณได้รับมา และอะไรหลายๆเรื่องที่จะเดินย้อนกลับเข้ามา คุณพร้อมแล้วหรือเปล่ากับการที่คุณจะย้อนกลับไปในเส้นทางเดิมๆที่คุณเป็นอยู่ ที่คุณมีความอดทน มีความชอบช้ำ มีความโดดเดี่ยว มีความที่เขาไม่จริงใจไม่จริงจัง หรือมีความที่เขาคิดว่าเขาเป็นผู้นำอยู่ตลอดเวลา หรือมีความแม้แต่ว่า ปัญหาต่างๆนานาที่เวลาเราอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความทุกข์มากกว่าความสุข คุณพร้อมแล้วหรือเปล่า ถ้าคุณพร้อมแล้ว คุณก็สามารถที่จะเดินย้อนกลับไปเส้นทางเดิมได้ แต่เมื่อใดที่คุณคิดว่า คุณอยากแค่ มีความคิดถึงเขา มีความรักดีๆ แต่ไม่อยากเดินเข้าข้องเกี่ยวแล้ว นั่นก็ มันก็โอเคนะคะ ถ้าอย่างนั้นคุณก็จะไม่ได้รับความเจ็บอะไรแบบเดิมๆต่อเนาะ นั้นก่อนที่จะเรียกเขากลับเข้ามา ลองนึกดีๆก่อนว่าเราต้องการความรู้สึก กับเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยในแบบไหน ขอให้คุณโชคดีนะคะ กับการกลับเข้ามาในครั้งนี้ของเขา และขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของมาดามจอยคลิปนี้ยันจบนะคะ แล้วก็รวมถึงทุกท่านที่กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้กับมาดามจอยด้วยค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่า Pick a Card หรือไลฟ์สไตล์ของมาดามจอยในคลิปหน้าจะเป็นอะไรค่ะ ว่าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงไพ่กองที่2นะคะ กับเบี้ยหมายเลข1นี้นะคะ หมายเลข1นี้ บอกได้เลยว่าก่อนที่เขาจะจากไปเนี่ยเกิดจากการที่ว่าการอาจจะการพูดหรือความคิดเห็นอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ลงตัวกัน หรืออาจจะเขาอาจจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองสูง หรือแม้แต่เราที่จะเป็นคนความที่เชื่อมั่นในตนเองสูง ในบางครั้งไม่มีคนยอมอ่อนข้อให้กัน หรืออาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยอมอ่อนข้อให้กันมากจนเกินไปจนขาดตัวเองจนเกินไป ทำให้เรากับเขาที่มีการจากลากันเกิดขึ้น ถามว่ามีโอกาสที่จะมีการมาพบมาพูดมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งไหม โอกาสมีค่ะ ที่จะกลับมา เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับ เบี้ยหมายเลข1นี้ที่บอกกับท่านในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าไพ่อยากจะสื่อและอยากจะบอกอะไรกับท่านนะคะ ไพ่นะคะเรามามองถึงอดีตกันก่อนเนาะอดีตนะคะที่จากไปเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะปัญหาอุปสรรคมันมีนิดเดียวเองนะเกิดจากความไม่เข้าใจการหันหลังใส่กันเขาเป็นคนที่ดีนะคะมีความ เอาใจใส่เราดูแลเราดีมีความรักอยากได้อะไรก็ได้อยากจะ เราคิดว่าเป็นผู้รับฟังที่ดีอ่ะเปิดโอกาสให้เราในหลายๆเรื่องช่วยเหลือช่วยอะไรเราดีอะค่ะถ้าไม่ใช่เราก็ต้องเป็นเขาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะถ้ามองจากตรงนี้นะคะเพราะว่าไพ่ในอดีตขึ้นมาดีหมดแต่ปัญหาอุปสรรคในบางครั้งอาจจะเกิดจากที่ว่าเราคิดเองเออเองหรืออาจจะเกิดที่ ไม่มีการพูดคุยกันอะจนเป็นปัญหาที่กระจุกกระจิกแล้วในที่สุดก็ ขอหยุดขอจากลากันเกิดขึ้นนะคะ มาดูไพ่นะคะในปัจจุบันบอกว่าเรารอคอยในการจะกลับมาแต่ไพ่ดันมันมี เหมือนกับว่า ตอนนี้ไม่เราก็เขาอะ คนใดคนหนึ่งอะค่ะมีใครอีกคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาแล้วอะค่ะคือเหมือนอาจจะไม่ใช่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นคนโสดอะค่ะแต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ายังอยากได้ยังอยากเจออาจจะเจอด้วยความที่ว่าเรามีความรู้สึกดีๆภายในใจเรามีความรู้สึกดีๆอยู่เล็กๆน้อยๆตรงนี้เนาะทำให้เรามีความรู้สึกอยากเจอแต่ในปัจจุบันแล้วบอกได้เลยว่า มีคนใดคนหนึ่งที่มีอาจจะมีครอบครัวหรือมีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วในการเจอครั้งนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเท่าที่ควรนะคะโอกาสที่จะเจอไหมถ้าเจอ ในอนาคตเนี่ยมันเป็นอะไรที่โอกาสที่จะเจอมันมีโอกาสที่เจอนะคะแต่อย่างที่ Madame จอยบอกไปว่า เรารู้อยู่แล้วว่าคนที่เราเจอเนี่ย เขา ไม่เราก็เขา มีใครแล้วอีกคนหนึ่งโผล่ขึ้นมามีครอบครัวแล้วโผล่ขึ้นมานั่นเองค่ะนั้นการที่เจอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกเจอไปก็ช้ำใจบอกได้เลยคำว่าช้ำใจในที่นี้คือต้องหลบหลบซ่อนๆในการเจอเจอกันในที่นี้ไม่ได้เจอแบบ ไม่ได้เจอที่เราจะกลับเข้ามาเป็นโอกาสที่มาเป็นเหมือนเดิมได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นั้น ไพ่บทสรุปเลยเนาะที่ Madame จะสรุปให้ว่ามีโอกาสที่จะเจอกับเขาภายใน3เดือนนี้ไหมมีโอกาสที่จะเจอแต่ในเจอในครั้งนี้บอกได้เลยเราไม่สามารถที่จะ walk in ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกเนื่องจากที่ว่า ไม่เราก็เขาไพ่ขึ้นชี้ชัดเลยว่ามีใครแล้วอีกคนหนึ่ง เลยมันไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ถ้าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมมันเป็นอะไรที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมมันเป็นอะไรที่เราต้องหลบต้องซ่อนมันเป็นอะไรที่ เหมือนกับ รักแต่ไม่ได้ครอบครองชอบแต่ไม่ได้ครอบครองเป็นอะไรแบบนั้นนะคะนั้น มาดามจอยอยากจะแนะนำว่า ถ้าไม่ว่าเราหรือเขา มีคนมีเจ้าของคนใดคนหนึ่งมีคนมีเจ้าของ มีแฟนมีสามีหรือมีอะไรก็อยู่แล้ว แนะนำว่า เราอย่า เจอกันในฐานะแบบเดิมอีกเลยซึ่ง ไม่ว่าเราจะมีเจ้าของหรือเขามีเจ้าของอยู่แล้ว ถ้าเรากลับไปเหมือนเดิม ความรู้สึกเดิมๆมันจะไม่มีความรู้สึกเดิมๆเกิดขึ้นแบบจริงจังและจริงใจ เพราะว่าการที่คบกันมันเป็นการที่คบซ้อนหรือซ่อนเร้นนั้น ยังไงก็มีแต่ความเจ็บอะจากที่เราเคยจากกันมาอาจจะเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะเจ็บช้ำเล็กๆน้อยๆคราวนี้เราอาจจะเจ็บมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่ามันเหมือนกับเราเอาไฟเข้ามาสุมอยู่ในตัวเราเอาความรู้สึกที่ มันไม่ใช่อ่ะค่ะมาอยู่ในตัวเรา ถ้าเราจะเจอกันในครั้งนี้มีโอกาสที่จะพบกันอยากจะให้ พบกันในฐานะที่ว่าเป็นคนรู้จักและคนเคยรู้ใจกันมากกว่าการที่จะ move on ไปในลักษณะ แบบเดิมนะคะยังไงก็ลองดูให้ดีก่อนว่าเขามีใครแล้วหรือยังและตัวเราพร้อมที่จะกลับมา เหมือนเดิมไหม เพราะไพ่มันขึ้นชัดมากเลยเกี่ยวกับเรื่องการคบซ้อนในครั้งนี้เนาะถ้ามีโอกาสที่จะเจอกันมันก็มีโอกาสที่จะพบซ้อนเกิดขึ้นมาโอกาสเจอกันมีค่ะแต่โอกาสคบซ้อนมันก็มีเช่นกันค่ะสำหรับท่านที่เลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ ว่าแล้วนะคะ มาดามจอยขอขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของมาดามจอยยันจบคลิปวิดีโอนี้รวมถึงทุกท่านที่กดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับมาดามจอยและกดSubscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับมาดามจอยรวมถึงการคอมเมนต์ให้กับมาดามจอยในคลิปนี้ด้วยค่ะมาดามจอยเป็นกำลังใจให้นะคะไม่ว่ารักครั้งนี้ของท่านหรือมีโอกาสที่จะเจอกับคนนี้ จะเป็นยังไงมาดามจอยพร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างคุณเสมอค่ะพร้อมที่จะเป็นเพื่อนพูดคุยของคุณตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะณตอนนี้นะคะมาถึงไพ่กองสุดท้ายนะคะหรือเบี้ยหมายเลข24นี่นะคะเบี้ยหมายเลขที่24นี้ ที่เรากำลังจะถามว่าเรามีโอกาสที่จะกลับมาเจอกันอีกไหมนะคะเบี้ยบอกว่าการโอกาสที่จะกลับมาเจอกันในครั้งนี้โอกาสที่จะมีการพูดคุยในครั้งนี้มีโอกาสที่จะกลับมาเจอกันนะคะแต่การกลับมาเจอในการครั้งนี้มีโอกาสที่มีความวุ่นวายมีความที่แบบ ไม่สบายอกไม่สบายใจที่เพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ได้กลับมาพูดคุยหรือกลับมาที่จะมีโอกาสที่จะมาเจอกันแล้วมีความราบรื่นเนาะเบียร์บอกว่ากลับมาเจอแต่เจอด้วยความร้อนรนด้วยความรุ่ม ร้อนค่ะนั้นเราไปดูกันว่าไพ่จะตอบกับเราว่าอย่างไร เรามาดูกันนะคะว่าไพ่บอกว่าเรามีโอกาสที่จะกลับมาเจอกันอีกไหมในภายใน3เดือนนี้เราย้อนกลับไปดูอดีตกันก่อนนะคะอดีตบอกว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ดีมากเลยเนาะคอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลารวมถึงช่วยเหลือคนรอบข้างด้วยเขาเรียกเป็นคนจิตใจที่ดีแต่คนคนนี้เวลาร้อนมาร้อนสุดยอดนะคะเวลาเงียบก็เงียบสุดยอดเหมือนกันใจดีดีใจหายเวลาร้ายขึ้นมาโอ้โหสุดยอดจริงๆอะค่ะโอกาสที่เวลาที่เนี่ยที่เขาหายออกจากเราไปเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันมีอะไรบางอย่างที่ปัญหาที่เกิดขึ้นมาใหญ่มากแล้วเราไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรไม่สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาสิ่งเหล่านั้นได้ทำให้เราสองคนอะ ยื่นคำขาดในการจบและการจากลาหรือการจางหายไปแต่ในการที่เขาจากไปเนี่ยต่างคนก็เหมือนกับต่างก็ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าแบบว่าจากไปเพราะว่าแบบ โอเคพอจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะแต่เป็นการจากไปโดยที่ว่า มันปัญหามันไม่จบอะมันเป็นปัญหาอะไรที่ค้างๆคาๆอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาค่ะทำให้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเนาะ เรามาดูปัจจุบันกันนะคะปัจจุบันไพ่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะเขาเรียกอะไรเป็นการรอคอย เป็นความรู้สึกที่ว่าอยากให้เขากลับมาแต่ทั้งๆที่ว่าเราก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าการที่จากไปในครั้งที่แล้วมันเป็นการแตกหักที่รุนแรงมาก เลยมันเป็นการที่รอคอยกับสิ่งเรื่องราวเหล่านี้ให้เขาย้อนกลับมาบางทีก็มีการ สงสัยว่าเขามีใครแล้วหรือยังเขาโอเคไหมเขานู่นเขานี่ไหมอยากจะไปแบบ เหมือนกับคล้ายๆเราบางครั้งยังจำกระทั่งสิ่งดีๆเคยที่เราเคยผูกพันกันการจำกระทั่งวันสำคัญต่างๆของเขาได้ด้วยซ้ำแต่ไม่กล้าที่จะ ไปบอกกับเขาไม่กล้าที่จะไปเปิดเผยไม่กล้าที่จะแสดงตัวตนออกมาโอกาสที่จะมีเจอกันนะคะ ภายใน3เดือนเนี้ย ถ้าจะเจอกันแบบเขาที่จะเข้ามาง้อเราหรือกลับมาเป็นคืนดีเหมือนเดิมมันไม่ใช่ค่ะแต่ถ้าเจอกันในแบบว่าบังเอิญเจอกันหรือ เป็น ถ้าทำงานด้วยกันเป็นทำเรียกทำงานโดยการที่ติดต่อสื่อสารกันหรือ เราจะต้องไปสถานที่นั้นน่ะมีโอกาสที่จะได้เจอเรียกว่าเจอกันในแบบบังเอิญดีกว่าแต่ถ้าแบบอยู่ดีๆให้เขากลับมาเจอเราตั้งใจเลยไม่ใช่ค่ะและทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการกลับมาเนี่ย มันไม่ได้กลับมาแบบ ที่จะมารักกันนะก็เรียกว่าบังเอิญเหมือนกับเดินสวนทางกันเดินกันเอ้ยไปกินข้าวร้านนี้แล้วเจอเขาหรือเดินห้างแล้วเจอเขาอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะมีโอกาสแบบนั้นมากกว่าหรือแม้กระทั่งได้ยินข่าวเรื่องราวของเขา แบบนั้นนะคะ เขาเรียกอะไรอะเจอแบบผิวเผินอะไม่ได้เจอแบบที่เขาจะเข้ามาคุยกับเราอะภายใน3เดือนนี้เป็นแบบนั้นมากกว่าแล้วเปอร์เซ็นต์ในการที่เราจะได้ยินเรื่องราวของเขาอะมันก็ไม่ใช่แบบ 100% นะ มาดามจอยให้แค่ 10% 10% ที่จะได้ยินเรื่องราวของเขา หรืออาจจะเป็นรูปภาพของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเด้งขึ้นมาดีดขึ้นมาใน Facebook ใน IG อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอย่างนั้นนะคะไม่ใช่การเจอแบบ เขาต้องการที่จะมาหาเราหรือต้องการที่จะมาง้อหรืออะไรอย่างนั้นเลยนั้นเอามาดามจอยให้ข้อสรุปว่าไพ่หมายเลขกองที่24นี้เนาะ เป็นการที่จะมีโอกาสได้เจอแบบผิวเผินได้ยินได้รับข่าวสารเรื่องราวของเขาเพียงแค่ 10% ภายใน3เดือนนี้ 90% โอกาส จะไม่ได้ยินและก็ไม่ได้เจอเพราะว่ามันเป็นทางตันนะคะ มันเป็นทางตันทางตายอยู่อย่างนี้เลยอะ โอกาสที่จะไม่ได้เจออะ นั้น ยังไงก็ ให้เรา move go on ดีกว่าถ้าเป็นมาดามจอยแนะนำเนาะกับเรื่องราวของไพ่ชุดนี้มาดามจอยอยากแนะนำว่าให้ move go on เป็นดีที่สุดค่ะสำหรับเรื่องราวแบบนี้เนาะเพราะว่า โอกาสที่มันจะกลับมาเหมือนเดิมมันคงไม่มีแล้วค่ะมันยากแล้วอะ เพราะว่าความรู้สึกดีๆที่มีให้กันมันไม่ใช่แบบนั้น 100% แล้วอะค่ะ มันแค่เป็นความรู้สึกว่าวันนี้นึกถึงเขาแค่นั้นเองแต่ไม่ใช่ที่จะกลับมา ในรูปแบบและเหมือนเดิมอีกแล้ว ว่าแล้วนะคะมาดามจอยก็สรุปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่24นี้เนาะกับเบี้ยที่24นี้ มาดามจอยเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปของวิดีโอจอยมาดามคลิปนี้เนาะ และก็ไม่ว่าท่านจะเจออุปสรรคใดๆอยู่มาดามจอยพร้อมเคียงข้างและเป็นเพื่อนพูดคุยกับท่านเสมอและตลอดเวลาค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของมาดามจอยยันจบคลิปนี้ รวมถึงทุกท่านที่กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้กับมาดามจอย และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์หรือการดูดวงของมาดามจอยนะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดถูกใจเป็นกำลังใจและรวมถึงคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้กับมาดามจอยด้วยค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ